โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab นะ วันนี้ก็ เป็นวันต้นเดือนนะครับ คลิปน่าจะลง หลังจากนี้สักอาทิตย์หนึ่งราวๆอาจจะก่อนเนาะ ก็อันนี้พรที่ผมใส่ไว้เนาะก็คือ4ดาวเนี่ยผมจะดูแต่แสงมืดเนาะถ้าดูแล้วตัวที่น่าใช้มันก็อาจจะมีกิ้งไก่ตัวหนึ่งนะแต่มันก็ยัง ไม่ครบนะ คงไม่ใส่มูเมงแล้วส่วนอเมซอนมืดก็ใส่ไม่ได้เพราะผมใส่อเมซอนแสงไปแล้วนะก็ตามนี้ ทีนี้อ่ะ ตัวที่ผมใส่นะแพนด้าลมคือผมเพิ่งได้มาเนาะจากการแลกเศษแล้วมันก็ ต้องเอาเวก15นะ ผมก็ยัดเดวิลไปแหละแล้วก็เดี๋ยวทำเอาเวก15ไป ส่วนลุงซิลเวอร์แฟรงค์เหมือนกันเลยก็คือมีแต่ตัวเนาะก็เป็นอเวก9จะทำอเวก15ก็ต้องซ้ำไปอีก5ตัว ตอนนี้ก็ซ้ำไปก่อน3ก็จะได้อเวก14ส่วนอาร์คน้ำครับอันนี้ save ไปก่อน เดี๋ยวผมจะเปิดอาร์คน้ำ2ตัวนะ แล้วผมก็จะไปเปิด ออเบียเพิ่ม อันนี้คือแผนที่วางไว้ เหตุผลนะครับ ตอนนี้เดวิลในอาร์คน้ำคือ 13 ตัว แล้วผมต้องการเปิดซ้ำอยู่แล้ว คืออาร์คน้ำกับออเบียเป็นตัวที่ผมต้องการเปิดซ้ำอยู่แล้ว ผมก็เลย13 เดวิล13 ตัวก็คือ 130 เศษเนาะ ทีนี้ผมก็มานับเศษทั้งหมดที่ผมมี แต่วิธีนับผมก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะ ก็คือมาดูตรงนี้มันง่ายดี50 60 70 80 90 90 ถ้าได้อีก2ตัวจะได้40เศษ ก็จะเป็น130เศษ130เศษผมก็จะ refund อันนี้คืนได้หมดเลย ส่วนออเบียก็ได้2ตัว คือผมมี40เศษละ ขาดอีก2ตัวก็จะรีออกมาได้เหมือนกัน ซึ่งออเบียเนี่ยเป็นตัวที่น่าเปิดซ้ำมากๆตัวหนึ่ง เหตุผลนะ ออไฟ ไม่ใช่ออเบีย <laughs> ออไฟ พูดผิด เพราะว่าเนี่ยสมุด skill มันให้ความแม่นยำเอฟเฟกต์ซึ่งเป็นตัวที่สำคัญสำหรับออไฟ ทำให้ถ้าเกิดเราได้แม่นยำเอฟเฟกต์สุดเนี่ยมันก็จะบิวง่ายใช่ไหมผมขาด2ตัวจะได้ประมาณ 19 19.5 ฟรีๆเลย ซึ่งทำให้การบิวเริ่มต้นมันง่ายมากๆครับ เพราะว่าแต่เดิมอะออไฟมันก็มีเริ่มต้นมาให้แล้วแบบส่วนหนึ่งเนาะผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ อันนี้หักออกไป51ก็เหลือ เท่าไหร่วะ25ป่ะ เดี๋ยวผมเช็ค ธาตุไฟตัวฮิลที่เป็น5ดาว ใช้กับนี้ก็ได้37 55ลบ3 17อ๋อทำไมมันเป็นเศษวะ ปกติมันเป็น 18% ไม่เป็นไร ผมจำไม่ได้ เอาเป็นว่าอันเนี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดต้องการ100อ่ะ ก็จะทำให้ง่ายขึ้น อันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน rune อีกทีหนึ่งนะ หลังจากที่เปิดได้ครบแล้วนะ ก็คือแผนผมก็คือพรรอบนี้ ใช่ไหม พรรอบนี้3ครั้ง แล้วก็จะได้เม็ดรีพรจากตรงนี้อีกเม็ดหนึ่งอันนี้ เราก็จะได้เปิดพรทั้งหมด4ครั้ง ออไฟ ไอ้ตรงเนี้ย อันนี้ผมวางแผนไว้ก็คือตรงเนี้ยเปิดตามนี้เลยใช่ไหม แล้ว อาร์คน้ำ2ครั้ง แล้วก็ไปออไฟอีก2ครั้ง ก็จะเป็น4ครั้ง ส่วนอันเนี้ย3ครั้งแน่ๆ แต่อาจจะไม่เปิดครั้งต่อไป ขอคิดดูก่อน แล้วก็ขอดูด้วยว่าไม่รู้ว่า scroll พอหรือเปล่า <laughs> มีอยู่800 scroll นะ ครั้งที่แล้วทำไว้อยู่ที่ประมาณ550 scroll กับ blessing 3ครั้งก็คือใช้พรครบ9ตัวเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ดวงจะดีไหมก่อนอื่นเลย เราจะไป ตามรอยเทพกาชาแสงมืดเขาแถวนี้ปะ หรือเขาฝั่งนี้วะ น่าจะฝั่งนี้นะ หรือตรงนี้วะ ไหนลองดิ เขาขิงว่าเขาแบบว่าได้แสงมืดดุหลายตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นอแสงใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีอแสง มีแพนด้าแสงใช่ไหมขีแสงใช่ปะ คือจำได้ว่าเขาได้แต่แสงมืดแบบ tier SS อะ top tier ทุกตัว top tier RTA คือผมก็อยากได้บ้าง <laughs> ง่ายๆเลย คือผมก็อยากได้บ้างอะนะ เดี๋ยวนะ ตรงนั้นไม่ใช่ น่าจะตรงนี้ เขาบอกว่าตรงนี้ ซึ่งผมเคยมาแล้วโคตรเกลือเลยนะ ก็เดี๋ยวจะมาลองอีกรอบหนึ่ง ตอกย้ำว่ามันของจริงเขาบอกว่าแนว5แนว5เขาบอกว่าต้องเปิดแนว5คือถ้า เอาว่าขอได้บ่อยๆแล้วกัน เพราะว่ามันคงไม่มีแสงมืดหลุดมา เพราะว่าพอ 100% นี่ว่า <laughs> ลืม อ่ะ ไป พูดพร่ำทำเพลงมา หลายนาที ไป ลุยไป ตุ๊ดตุ๊ด 4ดาวครับ 4ดาวครับ lich ไฟ น่า Blessing Panda มา 1 เมื่อกี้ผมมี 800 เท่าไหร่วะ ผมลืม อ่ะ เมื่อกี้กดไปประมาณสัก4ครั้งวะ 850 มั้ง ตีว่า 850 แล้วกัน อาร์คน้ำมาแล้วครับ ขาดอีก1ตัว มาสักทีดิ มาสักที ลุง ขาดลุงใช่ไหม ลุง เสียละ 70 โลผ่านไป 120 โลแล้วดิ กูเริ่มตื่นเต้นละ <laughs> เฮ้ย เงียบ เงียบ ไม่มา โอ้โห3ดาวล้วนด้วย ขอใครเครียดกับสกอร์ อันนี้หน่อยนะ โอ้เนี่ย4ดาวไม่มาเลยวะ นะ4ดาวมา ต่อ ลุงเอ้ยเชียแล้วทำไมลึกวะเดี๋ยวผิดแผน ไม่เหมือนที่คุยกันไว้มาแล้วโอเค พรครบ3รอบแรกนะใช้ไปโอ้โห240โลได้ประมาณ240นะ รีไป ก็ อักน้ำอีก1แพนด้าแล้วก็ลุง ใส่แค่นี้แหละ ถูกต้องนะ ต้องถูกต้องแหละไป1 2 3 4 5 6 7เกาหัวแป๊บ8ไม่มา9เชี่ย100ใบไม่มาเหรอ สักตัวดิ11 12 13 14วากาบอลน้ำมาเลยเยอะแยะขนาดนี้ไม่นับแล้ว ไอ้เชี่ยจะ200แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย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 200โลไม่มีตัวเลยเหรอ4ดาว3ตัว ลุงมา แพนด้ามาต่อกันเลยมารัวๆดิ มาต่อดิต่อดิ มาดิ เชี่ยแล้วจะได้9ตัวไหมเนี่ย ขาดอะไรวะอาร์คใช่ไหมอาร์ค ไอ้เหี้ยเกลือว่ะ เอาได้ตัวใหม่ว่ะ น่าจะเป็นแบบโอเคได้ อุ้ยเหลือสกอร์เท่าไหร่วะเนี่ย จะได้ไหมอ่ะ เหลือ290โอเค ได้พรอีกรอบหนึ่งน่าจะยังได้ลุ้นอยู่นะ น่าจะยังได้ลุ้นอยู่ แพนด้ากับลุงก่อนแล้วก็ เอาอยู่ไหนวะนี่ออไฟ โอ้โห <laughs> คือถ้าเป็นรอบที่แล้วตอนนี้น่าจะ ใกล้ความจริงแล้วฮะอาจจะครบไปแล้วนะ คือครบไปแล้วเลยดีกว่าถ้ารอบที่แล้วอะรอบนี้คือแบบ ขอ ทำใจแป๊บสีดาวอะ3 4 4ดาวมาอีกแล้ว2 3 4 5อีกทีนะ มาละไม่อยากคือจะเอาให้แบบไม่มีสี่ดาวหลุดมาสัก 4-5 ครั้งไหม1 2มารัวเลยนะคือโอกาส4ดาวเท่า5ดาวเลยนะมึงมารัวขนาดนี้2 3 4 5ไปละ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 ไปเร็ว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  2มาสินั่นแหละ เฮ้ยสูตรนี้ได้ปะสูตรนี้ได้ปะ1 2 3 4 5โอเคไม่มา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 5ครั้งมาเลย ไม่มา5ครั้งมาเลย1 2หักมืดมาจากไหนวะ โอกาสได้4ดาวแสงมืดแม่งยากนะ เดินได้ตัวซ้ำ6ใช่ป่าวะ6ป่ะ แพนด้ามาแพนด้ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแผ่นนี้ work แผ่นนี้ work ว่ะ เราเอา4ดาวเราเอา scroll ขาวไปล่อก่อน2 3 4 5อ่ะ5 5พอ5พออย่าโลภ1 2 3ตัวท้าย4ตัวท้ายนั่นแหละ เฮ้ยแผนนี้ work จัด เฮ้ยผมไม่กักนะใครอยากได้วิธี เอาไปก๊อปปี้ไม่ใช่ดิใครอยากก๊อปปี้วิธีก็เชิญเลยนะไม่มีลิขสิทธิ์นะเมื่อกี้เหลือ200 210 220ป่ะ เออนี่เหลือ175 172จาก252ป่ะ กดไปแบบ100นิดๆเดี๋ยวหรือไม่ถึงต้องเกิน100มั้งกดเยอะอยู่เออ อ่ะโอเค รอบนี้โดนไปทั้งหมด เท่าไหร่อ่ะ680ป่ะ680เออประมาณ680โลก็ โอเคนะ680โลได้9ตัวปกติน่าจะต้องได้สัก7ตัวใช่ไหมก็ดีกว่าหน่อยนึงนะแต่รอบที่แล้ว happy กว่า โอเค เดี๋ยวเรามา อัพกันเลยดีกว่านะ เพื่อความไม่พลาดนะ รี อันนี้100 Devil 13ตัวเนาะก็คือ ตอนนี้ต้องมีทั้งหมด130เศษนะ อยู่ไหนวะอยู่นี่ ตอนนี้ทั้งหมด130เศษนะก็40บวก90 130เศษนะก็ เราก็จะรี อะ โอ้โอเค เดี๋ยวผมค่อยรีวันหลังแล้วกัน ก็คือเดี๋ยว squad เสร็จแล้วผมค่อยรีแล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ก็ต้องแพนด้าครับ10โอ้โห essence จะหมดเอา
Not enough materials.
ฮะ <laughs> ลมหายใจ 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 ครับ คือผมไม่ชอบแลกหมดอะ ผมชอบแบบเก็บเป็นคอลเลกชันไว้งั้นแหละ ไม่ได้ใช้แต่ก็เก็บไว้ พอยัง อีหนู แพนด้าน่าจะยังไม่พอ เอาเฮ้ย เมื่อกี้น่าจะรู้สุด ตืด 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 ไหน พอไหม อีด้า ป้าบ โอ้โห essence ไม่พอดิ หรือเปล่าวะ โอ้ยขาดนิดเดียว ขาดนิดเดียว โอ้โห เฮ้ย พลังดูดีขึ้นเยอะ โอ้โห โอ้โห โอ้นี่ถ้าอัพเต็ม 55,000 กับ 4,700 หรอ โอเคอยู่นะ เดี๋ยวไปปรับอีกนิดหน่อย เอา def สัก 5,000 อ่ะ คือผมจะมาดูว่าผมมี essence ให้กดปะ 7 ชิ้น 4 ชิ้น 11 ชิ้น 14 วะ 17 20 กว่าละ ชิ้นเดียวอ่ะ น่าจะ 30 ชิ้นละ ได้ดิ อย่างนี้ถึงไหม ไม่ใช่ได้หนึ่งได้หนึ่ง <laughs> คืออยากอัพอ่ะ คือผมบอกเลยนะแพนด้าแบบ กูเจอมันแล้วกูแพ้ตลอด <laughs> ขาด 5 โอเค คงอัพได้แค่นี้นะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวผมค่อยไปอัพต่อทีหลังแล้วเดี๋ยวได้ยังไงผมจะมา review ให้ดูกันนะ แพนด้าลมลูกรักนะ โอเค ไว้เจอกันรอบหน้าครับ ใครยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย ฝันดีนะ